มีแต่ปลาสดๆเลยครับ
อันเมืองง่ายค่ะสู้จะที่เมืองก็ฮอด
สดๆเลยครับนี่ ปลาหล่นหรือปลาหลาดครับพี่น้องนี่ปลาหลาดเหรอ ปลาหลาดหรือปลากระทิงนั่นเอง
จะโรยเลยจะโรยกับบ่สามารถเอาไปนำได้เงินกลับมา เอาแนวมันได้ละกินโลดเนาะแม่ความขึ้นไปขึ้นมา
หลายอีหลีครับ
ซื้อซื้อ
ปลาพวกนี้เอาไปต้มเอาไปย่างแซ่บ ทาเกลือปิ้งเนาะครับพี่น้อง
งามเนี่ยว่า
งามหลายครับ
นี่นะปลาเขาก็ตายตัวนี้นะเขาก็
โดยปลาหยังนะเพิ่นฮ้องน่ะ
ปลาไหนตัวนี้
ปลาในใหญ่
แม่
จากน้ำหยัง
น้ำเซบางเพียงค่ะ
เจ้าไปหาเองหรือเจ้ารับมา
ซื้อ
โอ้เจ้าซื้อมาคือกัน
แม่
เพิ่นไปเฮ็ดจังไดเอาคือได้หลายครับ
แจ๊บผู้คือกันนี่ซื้อต่อนะเจ้า
โอ้โดยใส่หม้องบ่ฮะ
ใส่หมอ
หม้องหยังคือสิใหญ่จัง
หมอใหญ่
หม้องใหญ่อ๋อ อันนี้เอามาแต่หน้าบ่ ปลาคอปลาเข็ง
คอมดโอ้ยปลาเข็งปลาคอ
โดย ปลาคอน้อยปลาคอใหญ่ ปลานิ่นปลาในนะครับ ปลาขี้เหล็ก
โรสี่